ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำคนที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ไหนใครเป็นแฟน Ragnarok Online กันบ้างครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเกม Ragnarok Online เนี่ยมันก็มีอยู่หลายภาคเลย ภาค พี ซี เนี่ยก็มีไม่รู้ตั้งกี่ภาคแล้วนะครับ ส่วนมือถือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย โอ้โห X Y Z จนบางครั้งเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่ามันต่างกันยังไง แต่ก็เข้าใจได้ครับ เวลามีเกมเซิร์ฟ Ragnarok เปิดใหม่เนี่ย คนไทยเรามันก็จะกระดีกระดาอยากจะเล่นนะครับแหมแต่พอไปเล่นปุ๊บมันก็ด่าเหมือนเดิมบ่นเหมือนเดิม โดนหลอกโดนโกงเหมือนเดิม ปากบอกโอ้โหเกมเก่าโบราณไม่มีเวลาเล่นใครจะไปเล่นวะ คนที่พูดแบบนี้สุดท้ายกูก็เห็นเข้าเกมเหมือนเดิมอ่ะ ผมนี่แหละคนหนึ่ง <laughs> มันเหมือนแบบความสัมพันธ์แบบ toxic relationship อะแบบว่าเออรู้นะว่ามันทำร้ายเราแต่ว่าเราก็เลิกกับมันไม่ได้ อย่างส่วนตัวของผมนะครับ เมื่อเดือน ห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเพิ่งเล่นเซิร์ฟจริงไป ไอตอนที่เขาจัดแคมเปญแจกตัวละครเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบอะครับ ไอเราก็ตั้งจิตตั้งมั่นนะว่าโอ้ยกลับไปเล่นของฟรีไม่ต้องคิดอะไรมาก แม่งแป๊บเดียวโดนไปเป็นพันแล้วครับ คือผมก็รู้นะครับว่าไอการที่เสียแค่ หนึ่งพัน เนี่ยมันเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับคนที่เขาเล่นแร็กกันจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองคิดดูดีๆเนี่ยไอเงิน หนึ่งพัน เนี่ยมันซื้อเกมดีๆเล่นได้หลายเกมเลยนะ บนโลกใบนี้ยังมีผู้พัฒนามากความสามารถอยู่หลายท่านนะครับที่ต้องการจะได้เงินไปสนับสนุนเขา แต่กูก็เอามาเติมกับเกมหมา สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชน คูณทรงคูณสองวิงวันใบวาร์ปอ่า official ก็ได้ไปนะครับเงินส่วนนี้เอ้ยเงินหมดว่าไม่มีเงินซื้อของปั๊มยาทำไงอ่ะก็ต้องอุดหนุนภาคเอกชนนะครับเข้าไปในกลุ่มซื้อขายแล้วก็หาซื้อเงิน M แล้วมันเป็นแบบนี้กับชีวิตผมมาเป็นสิบสิบรอบแล้ว ทุกครั้งที่มีสตินะครับก็ได้แต่บอกตัวเองว่าเออกูควรเลิกได้หรือเปล่าวะแล้วผมบอกเลยนะว่า Ragnarok เนี่ยผมไม่ได้เล่นเอากำไร หมายความว่าเงินทุกบาทที่เสียไปอะกูเสียเปล่านะครับแม่และในช่วงเวลาที่ใจผมนะครับได้บอกว่าเราควรพอแค่นี้ มันก็มีเกม Ragnarok Landverse มาเปิดครับ ซึ่งบอกเลยนะ ผมจิตนิ่งมาก ต้องบอกว่าไอ้ Landverse เนี่ยมันมาเปิดในช่วงเวลาที่ผมเพิ่งเสียตังค์กับเซิร์ฟหลักไปไง อารมณ์แบบว่าแผลมันยังสดไง มันก็เลยแบบเอ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังบาดเจ็บอยู่ ก็เลยไม่ได้เล่นตั้งแต่ day one ที่มันเปิดเซิร์ฟนะครับ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไอดอลผมแหละ ผมก็ตามช่องแกมานาน แกก็ออกมาด่าเกม Ragnarok อะตามภาษาแกเกมหมงเกมหมาอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งโดยธรรมชาติของผมนะผมเห็นด้วยกับแกอยู่แล้ว ผมเจ็บมาเหมือนกันไง แล้วมันมีอยู่คำหนึ่งเว้ยที่แกมาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วมันแบบมันมาคลิกในหัวใจผมพอดีเลยอะแกบอกว่าไอ้เกมหมาแบบเนี้ยถ้าเลิกได้ก็เลิก ถ้าเลิกไม่ได้ลิงก์โหลดอยู่ใน description ไอ้เราก็แบบเอ้าเอางั้นเลยเหรอจาน ผมก็เลยอ่ะเอาเอาวะเอาวะยังไงก็เกมที่เรารักก็เลยโหลดมานะครับแม่แต่คือวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน ผมตั้งใจไว้เลยว่าผมเล่น Landverse เนี่ยผมอยากจะดูว่าบอทเนี่ยมันเป็นยังไง คือตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมันผมเป็นเด็กดีไงผมไม่เคยปล่อยบอทผมไม่รู้ว่าการที่ใช้บอทเล่นเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งไอ้พวกระบบมงระบบเมืองซื้อพื้นที่อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าระบบ เอ็น เอฟ ที เก็บลงเก็บเหรียญอะไรพวกนี้ไม่อยู่ในสายตาผมอยู่แล้วผมไม่ได้แคร์ตรงนั้น ผมคิดแบบหลักการกฎแห่งธรรมชาติเลยอะถ้ากูได้เล่นเกมที่เรารักในเวลาทำงานได้ กูจะมีความสุขไหม นั่นคือความคาดหวังสูงสุดของผมที่มีต่อ Landverse และคือ point ของผมเนี่ยคือผมเป็นวัยทำงานไง ผมอยากเล่นแร็คเว้ยแต่ผมไม่มีเวลาเล่น แต่เกมอื่นๆในมือถืออ่ะผมเล่นตอนทำงานได้ ตอนที่ผมนั่งทำงานก็แงกๆไปอ่ะผมเปิด auto Arknights ได้ ผมเปิด auto Honkai Star Rail ได้เงี้ยคือไอ้เกม auto พวกเนี้ยมันไม่ได้เบียดเบียนชีวิตเรา นั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้าคุณก็กดได้ในไหนวันเนี้ยเกมที่เรารักเนี่ยมันมีระบบ auto มาแล้วอ่ะขอลองหน่อยเถอะวะ แล้วพอผมเข้าเกมไปนะครับ ผมก็ได้รู้ความจริงว่าไอ้เกม Ragnarok Landverse เนี่ยมันไม่ได้เปิด auto แบบฟรีๆครับ ผมก็แบบอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามสูตรอยู่แล้ว ปล่อยบอทได้มันจะไม่คิดตังค์เหรอ ไม่มีปัญหาแล้วมันเท่าไหร่ล่ะไอ้คิดตังค์ปล่อยบอทเนี่ย โดยตัวผมเองก็มีราคาในใจนะครับสักประมาณเดือนละสามร้อยละมั้ง ผมก็เปิด Monster Shop ในเกมเลย เข้าไปดูหน่อยซิว่ามันใช้เพชรเท่าไหร่ อ๋อบอทสามสิบวันใช้ สองพันห้าร้อย เพชร แล้ว สองพันห้าร้อย เพชรนี่มันเติมกี่บาทวะ ไหนขอดูหน้าเว็บไซต์หน่อยซิปึ๊บเนี่ยมีหันแพ็กเกจอีก ไม่มีแพ็กเกจ สองพันห้าร้อย มีแพ็กเกจ หนึ่งพัน กับ สามพัน อ๋อ แล้วใช้เหรียญ ไอ โอ เอ็น ซื้อด้วย คือผมก็ไม่ได้เล่น เอ็น เอฟ ที ไง ไม่ได้มีเหรียญ ไม่ได้มีอะไรเก็บไว้ ใช้บัญชีจ่ายตรงๆก็ไม่ได้ อ่ะโอเค ฟอร์มนี้กูคงต้องเข้ากลุ่มซื้อขาย Landverse แล้วล่ะ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ หนึ่งเหรียญ ไอ โอ เอ็น เนี่ย มันประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาท แล้วแต่ร้านขาย เราต้องซื้อ สามพัน เพชร เพื่อไปซื้อบอทสามสิบ วัน เราจะต้องเติม สามสิบ ไอ โอ เอ็น ขั้นต่ำ ไอ โอ เอ็น ละ สามสิบสอง บาท สามสิบสองคูณสามสิบ เก้าร้อยหกสิบ เลยเหรอ คือกูจะเล่น Landverse กูต้องจ่ายรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยหกสิบ เหรอ โอ้โห มึงจะเอาทุกเม็ด จังหวะนั้นผมบอกเลยผมใจเสียแล้ว ไอ้เหี้ยเดือนละ เก้าร้อยหกสิบ ให้กูเติมทุกเดือนกูก็ไม่ไหวนะ คือมันคงคุ้มกับคนที่เล่นจริงจังหรือเอากำไรอะแต่ผมไม่ใช่ไง ตอนแรกผมเริ่มใจเสียแล้ว เอ้ยจะเล่นดีไหมว่า คือคือใจอะคิดแบบนั้น แต่มืออะยังปัดกลุ่มซื้อขายอยู่ว่ามันมีอะไรขายบ้าง แล้วผมก็มาสะดุดนะครับ ขายกล่องบอทสามสิบวัน สามร้อยห้าสิบ บาท อู้ ถือว่าตามงบที่ตั้งใจไว้ ผมก็ทักไปหาแม่ค้าเลย แม่ค้าครับ ขอซื้อกล่องบอทหน่อยครับ สามร้อยห้าสิบสอง บาทจริงเหรอ แม่ค้าเขาก็อธิบายนะครับแม่ค้าพูดดีมาก คือเขาบอกว่าไอ้เกมเนี้ยมันมีระบบเติมครั้งแรก ซึ่งไอ้กรณีเนี้ยเราเติมเงินเข้าไปอ่ะ เราเติมเงิน หนึ่งพัน เพชร หนึ่งพัน เพชรเนี่ยมัน สิบ ไอ โอ เอ็น แม่ค้าเขาก็เลยคิดราคา สิบ เหรียญ ไอ โอ เอ็น สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้ผมนะครับ เอา หนึ่งพัน เพชรที่เติมเข้าไปเนี่ยไปซื้อกล่องบอทในราคา หนึ่งพัน เพชร ซึ่งมันจะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ นั่นหมายความว่ากูปล่อยบอทในราคาเดือนละ สามร้อยห้าสิบ ได้แค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นเหรอ เดือนหน้าเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ แล้ว แล้วเดือนต่อไปมันก็จะกลายเป็น เก้าร้อย หรือ หนึ่งพัน หรือสูงกว่านั้นตามค่าเงิน อื ม แต่นอกจากค่าบอทแล้วถ้าเราไม่มีเงินปั๊มเราก็ต้องเติมเงิน M อีกนะ แล้ว Landverse ตอนนี้เงิน M เท่าไหร่ สี่สิบห้า บาทอุ้ยเกือบครึ่งร้อย ตอนเล่นเซิร์ฟจริงอะ M ละสิบสาม สิบสี่ บาทแต่ผมยังคิดหนักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงิน M เอาไว้ก่อน ขอขอเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์ก่อนว่ามันหาเงินได้ยังไง คือผมอะไม่ได้ต้องการเทพ ผมต้องการมีของใช้ มียาปั๊ม มี wing มี B-wing ใช้ ถ้าขยะมันพอหาเงินได้อะมันโอเค ผมก็สร้างนักธนูเลยครับ เดินดูตลาดแหล่งทำเงิน คือต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยอีลูโอลิแพงมาก อีลูโอลิอะชิ้นละเกือบ สองสามแสน ขนาดอีลูเล็กโอลิเล็กเนี่ยยังครึ่งแสนเลย เออ ถ้ามัน drop แสดงว่ามันอาจจะไม่ได้หายากขนาดนั้นหรือเปล่าวะสมมติตอนแรกอะผมคิดว่าตัวเองยังหาไม่ได้หรอกอีลูโอลิอะยังกากอยู่ มันมีแหล่งทำเงินไหมที่แบบว่าเลเวลสิบ ยี่สิบ ก็หาได้แล้วอะผมก็ลอง warp ไปพายอนดูนะครับ เพราะผมจำได้ว่าสตรอเบอรี่ข้างพายอนเนี่ยขายดี แล้วผมก็เห็นว่า เฮ้ยเฮ้ยสตรอเบอรี่มันขายอันละพันอันละ หนึ่งจุดสองเค ปล่อยบอทฟาร์มเห็ดฟาร์มงูเนี่ย drop สตรอเบอรี่มาขายได้อันละพัน เก็บสตรอเบอรี่ได้ ยี่สิบ อันได้ crossbow อันนึงแล้วมียาปั๊มมีลูกธนูใช้มียาเร่งกดอุ้ยสบาย ไม่ได้เล่นมือเองอยู่แล้วปล่อยบอทต่อให้ค่ากล่องบอทมันจะ สามร้อยห้าสิบ บาท แถมเราไม่ได้กะจะเล่นนานๆด้วย ค่าประสบการณ์มึงค่าประสบการณ์ เอาลองดูก่อน นั่นแหละครับ ผมก็เลยดิวกับแม่ค้าไปนะครับ ทุกอย่างเคลียร์เครดิตดีไม่โดนโกง ผมซื้อกล่องบอทได้สำเร็จมา มาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงไอ้บอทเนี่ย พอกดเปิดกล่องบอทขึ้นมานะครับ เราจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับอ่า AirPod โดยไอเทมชิ้นนี้มีชื่อว่า Automatic Player เมื่อเรากดใช้นะครับ มันจะมีคำสั่ง Setting Bot ขึ้นมา ก็รู้สึกว่ามันจะ casual ดีนะครับ สามารถเปิดปิดได้ สามารถตั้งให้ยืนนิ่ง ๆ ได้ มีเรื่องของการนั่ง การปั๊มยา การเซตค่า teleport ว่าแบบจะให้วิ่งไปตีมอนไหม หรือโดนลุมเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่ถึงจะวิ่ง มีกดใช้ไอเทมเองด้วยนะ แบบว่าถ้าเรามียาคูณสองคูณสามหรือว่ามีอาหารให้กดปั๊มยาเร่งอะไรพวกนี้มีการเซตค่า potion นะครับ ปั๊มเลือดปั๊ม เอส พี ใช้ไอเทมอะไรในการปั๊ม ให้ปั๊มตอนกี่เปอร์เซ็นต์ มีคำสั่งกลับเมืองอัตโนมัติ คำสั่งเก็บของ แล้วก็มีคำสั่งรับปาร์ตี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นหัวตี้แล้วมีคนสมัครมา มันจะรับแบบอัตโนมัติ เฮ้ยโคตรดีเลยอะมีเลือกเป้าหมายด้วยนะว่าจะตีตัวไหนหลบตัวไหน คือบาง map เราไม่อยากจะตีทุกตัวใช่ไหมเราก็เลือกได้ว่าจะตีแค่ตัวไหนดี หรือว่า monster ตัวไหนมันโหดๆเงี้ยเราก็จะได้หนีมัน เฮ้ย ก็ดูจะครบถ้วนคุ้มค่านะ ไหนไหนไหนขอลอง test ดูซิ ตอนแรกผมยังไม่กล้าลองที่ที่มันอันตราย เอาง่ายๆก่อน ตีเฟเบอร์ ตีหนอน ตี lunatic ตีโปลิงล่างพรนี่แหละ safe สุดแล้ว ถือว่าฝึกตั้งค่าบอทนะครับ พอมอนมันเริ่มตีเองได้ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเข้าใจระบบบอทมากยิ่งขึ้นละ ผมก็เริ่มขยับจากล่างพรเป็นป่าล็อกเกอร์นะครับ แล้วผมก็ลองแบบ อ่ะ กูไม่สนใจมันสิ เล่น Honkai Star Rail เล่น Zenless Zone Zero ไปด้วย ฟาร์ม daily quest เกมอื่นเสร็จปุ๊บ กลับมาเปิด Ragnarok เฮ้ย ไม่ตายว่ะ แสดงว่าเราไม่ต้องใส่ใจมันก็ได้ และความโลภของผมมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าล็อกเกอร์รอดแล้วปุ๊บ เรา warp ไปพายอน ไป map ทางขวามือ ตีงูตีเห็ดหาสตรอเบอรี่มาขาย แล้วเล่นใหญ่หน่อยนึง คืนนี้เปิดคอมทิ้งไว้ไม่ปิด มาดูกันได้เงินเท่าไหร่ รอดไหม ตายหรือเปล่า ผมก็ได้เตรียมยาปั๊มเตรียมลูกธนูอะไรไว้เรียบร้อยเลยนะครับ หลับฝันดีพรุ่งนี้เจอกัน พอตื่นเช้ามาของอีกวันนึงนะครับ คอมก็ยังเปิดอยู่ สิ่งแรกที่ผมทำนะครับ หลังจากลุกจากเตียงคือการเดินมาที่คอมเพื่อดูว่าไอ้ลูกกูนี่มันตายหรือยัง สรุปว่าโอ้ตายนะครับแม่ยาปั๊มหมดนะครับก็เลยสู้ไม่ไหวเออแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับไอ้ Ragnarok Landverse เนี่ยเวลามัน drop ของเนี่ยมัน drop เป็นกล่องครับโดยกล่องนะครับมันก็จะแบ่งเป็นชื่อ monster เนาะเช่นกล่องงูกล่องสปอร์แล้วเวลาเราเปิดกล่องนะครับเราก็จะได้ item ขยะที่ได้จาก monster พวกนั้นนั่นแหละแต่ทีเด็ดก็คือว่ากล่องเนี่ยเวลาเปิดนอกจากได้ item ขยะแล้วอ่ะมันยังได้เงินเข้าตัวด้วยผมก็เปิดกล่องทุกกล่องที่มีเลยครับได้ทั้งของใส่ได้ทั้งขยะได้ทั้งสตรอเบอรี่ได้ทั้งเงินขายทุกอย่างนะครับลองดูซิว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่คุณคืนเดียวนะแสนหนึ่งโหนักธนูมี arbalest ใส่ตั้งแต่ยังไม่สามสิบสามอ่ะซื้อยาปั๊มซื้อยาเร่งซื้อวิงแซบนัวเลยครับคือแค่นี้ผม happy แล้วสำหรับการทดลองเล่นเซิร์ฟนี้ไม่ต้องซื้อเงิน M ก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะจบจริงไหมอ่ะตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วว่าอยากได้ของใส่นู่นนี่นั่นและความสะดวกสบายที่มันหอมหวานนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีค่าถึงเก้าร้อยหรือพันหรือเปล่าแต่ตอนนี้เริ่มหาของใส่แล้วเริ่มดูไกด์จากชาวบ้านเขาแล้วนะครับอยากได้อยากมีแล้วตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นความรู้สึกแรกที่ผมได้ทดลองเล่น Landverse มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยมีมาก่อนเลยอะไอการปล่อยบอทแล็กเนี่ยคือแล้วผมอ่ะเปิด auto เกมมือถือตอนทำงานเนี่ยทุกวันแล้วพอเกมที่เรารักนะครับมันเปิด auto ได้เฮ้ยหวานเจี๊ยบตอนนี้เสียค่าครูไปแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าจะเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ในตอนนี้นะผมคิดว่าสามร้อยห้าสิบเดือนนึงเนี่ยคุ้มละใจผมอะแต่เดือนต่อไปขอดูใจก่อนนะโอ้โหถ้ามันเก้าร้อยพันหนึ่งนี่ก็ตึงอยู่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็นคนที่เล่น Ragnarok Online อยู่แล้วแล้วไม่เคยสัมผัสถึงประสบการณ์การปล่อยบอทหรือปล่อย auto ของเกมนี้เลยเนี่ยผมแนะนำให้มาลองสักครั้งครับสามร้อยห้าสิบบาทรู้เรื่องเป็นประสบการณ์ที่พวกขี้โกงในยุคนึงอ่ะมันใช้กันและเราไม่เคยได้สัมผัสในชีวิตพอวันนี้มาเปิดใช้แล้วโอ้ยมันรู้สึกอย่างนี้นี่เองเนาะสั่งบอททำงานไว้ตื่นมารับตังค์หวานเจี๊ยบอ่ะสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิป Ragnarok Landverse เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ So long and good night ครับ